สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับฟิล์มแล้วก็น้องฟิลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนก็จะมาทำเป็นลิปบาล์มกันค่ะ
เย
แล้วก็ลิป้บาล์มที่เราจะมาทำนะคะ ก็จะเป็นของ Smiggle by Me ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้มาจากไหนคะน้องฟิล
ได้มาจาก เซย่าช็อป ดอท คอม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปสั่งกันได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวแพ็กเกจกันก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่เลยปุกปี้อีกแล้วนะคะ ลายน่ารักพาสเทลแล้วก็มีโฮโลแกรมด้านบนแบบนี้ด้วย
ใช่คือแบบสวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็วิธีการทำลิปบาล์มก็อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ในการทำ
ใช
ตามนี้นะคะ
่
ถ้ายังเห็นไม่ชัดงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ
แน่นี่นะคะ
นี่
ข้างในก็จะมีตามนี้
ใช่ค่ะ ส่วนวิธีการทำก็มีมาให้นะคะ เป็นใบแบบนี้เลย โอเค แกะออกมาแล้วไหนมีอะไรกันบ้าง
ข้างในก็จะเป็นเจลเบส
แล้วก็จะมีเป็นผงๆแบบนี้ที่เป็นสีๆก็จะเป็นเป็นลิปบาล์ม color นะคะ เอาไว้เปลี่ยนสีค่ะทุกคน มีสีม่วง แล้วก็สีชมพูสีฟ้านะคะ ตรงแพ็กเกจด้านในเป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมน่ารักมาก
เป็นสีแบบผงๆอะทุกคน
ใช่ เป็นผงแบบสีๆ
นั่นแหละความหมายเดียวกัน
<laughs> นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นกระปุกอันนี้ กระปุกลิปบาล์มหรือเปล่ามีสามกระปุก
อุ๊ยมีสติกเกอร์ด้วย
ใช่ แล้วก็มีช้อนมาให้นะคะ เอาไว้คน อันนี้กระปุกลิปบาล์มแปลว่าเราสามารถแบ่งแม่ได้ พี่เอากระปุกสี
นะอันนี้
พี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้สีฟ้า
โอเค
แม่สีม่วงนะคะ มีสามกระปุกมาให้นะ แล้วก็อันนี้ที่คน อันนี้คืออะไรอ่ะ สติกเกอร์แปะตรงกระปุกน้องฟิว
ใช่ สามารถตกแต่งได้
ใช่ค่ะ
ตกแต่งแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักตามสไตล์เรา
ใช่ นี่ ตัวสติกเกอร์จะเป็นแบบนี้
อุ๊ย
โอ้ ก็จะมีอันใหญ่ๆที่แปะตรงฝากระปุกได้เลย แล้วก็เป็นตกแต่งรอบๆปะ
หนูเอาอันนี้
หรือว่าจะเป็นชิ้นๆก็ได้ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน แล้วก็เดี๋ยวให้น้องฟิวเริ่มก่อนละกัน
ค่ะ โอเค
เพราะว่าทำไม่ยากนะคะ จากที่ฟิล์มดูแล้วก็คือ
คือ
เอาตัว gel base นะคะ ใส่ในกระปุก
เย่
แล้วก็ผสมสีแค่นั้นก็ได้เป็นลิปแล้วทุกคน
easy
easy สุด
นะคะ อย่างแรกเราเปิดกระปุกก่อน นี่กระปุกน่ารัก
ๆอ้าว เนื้อ gel base เขามีมาให้ทั้งหมด สิบหก กรัม
นี่ค่ะ
โอ้เป็นเนื้ออะทุกคน อันนี้คือสามารถแบบถูได้เลย ก็จะแบบเป็นมันๆอะ เพราะว่ามันเป็นลิปมันนะคะ
โอเคมา เดี๋ยวเราจะแยกใส่ลงไป
ใช่ค่ะ ปาดออกไปเลย
นี่แบ่งก่อน แบ่งส่วน ฟึบ
มีสามกระปุกแต่ฟิลแบ่งเป็นสองส่วน
ไม่เป็นไร
<laughs> ฟิลเอาสีอะไร
เราเอาสีชมพู
เอาสีชมพูเลยใช่ไหม
มันช่างหยิบยากมากๆเลย
ทุกคนเรายังไม่ได้ดมกลิ่นใช่ไหม อืม กลิ่นหอมๆแบบมันมันหอมๆอะ กลิ่นเหมือนลิปมันทั่วไปแต่แบบ
คล้ายๆผลไม้
อืม ใช่ กลิ่นหอมๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดสองกระปุกนี้เรา หรือว่าจะตกแต่งก่อนดีนะ มีสิทธิ์ได้เลือก
แล้วก็ใส่เข้าไป
อ่าได้
ใส่ให้มันเต็มเลยนะคะ
ใช่ ทุกคนส่วนสติกเกอร์คือฟิลจะเอาเป็นอัลปาก้าใช่ไหม
ใช่ เอาอัลปาก้า
งั้นฟิล์มเอาเป็นสล็อตละกันทุกคน ฟิล์มขอแปะตัวกระปุกฟิล์มก่อน นี่นี่ แปะฝากระปุกกัน อ่ะ แปะแล้วแบบนี้นะคะ กระปุกลิปมันเราก็จะเป็นสล็อต
โอเคเรียบร้อยใส่ไปเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็น้องฟิลใส่ผงผสมได้เลยอ่ะกรรไกร
ใส่เป็นสีใช่ไหมอะตัดหน่อย ปั๊บโอเคเดี๋ยวเรามาใส่กัน
ระหว่างที่ฟิลทำฟิล์มก็จะแปะสติกเกอร์ที่ฝา
อู้
โอ
ชุด้ชาดคนได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ
หลังจากที่เรานะคะใส่ gel base เสร็จปุ๊บเราก็ใส่สีเข้าไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์เนี่ยฟิล์มก็เอามาตกแต่งที่ตัวกระปุกนะคะ ก็น่ารักมาก
คนเข้าไปคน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 
ๆ อ๋อเขาจะออกมาเป็นสีใช่ไหม
สีอ่อนๆ
อ่า ระหว่างที่น้องฟิลทำฟิล์มขอตกแต่ง ชอบความตกแต่งอะไรแบบนี้มาก
ปุ๊กปิ๊กน่ารักมาเราจะใส่สีเพิ่มกัน
ๆใช่ แล้วก็ถ้ามันยังไม่เต็มกระปุกก็คือเพิ่มได้ แต่ว่าต้องปาดอย่างงี้ช้อนออกก่อนนะ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวมันเลอะ
ใส่สีเข้าไปเพิ่ม
นี่นะคะ พอน้องฟิวอ่ะเติมตัวผงที่เป็นสีใช่ไหมเป็น lip color pink เนี่ย สีก็จะเข้มขึ้นนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นลิปบาล์มก็จะเป็นเหมือนลิปมันนะ เวลาทาก็อาจจะแบบไม่ได้มีสีมาก เพราะว่าถ้าฟิล์มผสมสีฟ้าปากไม่น่าจะฟ้านะคะ ทุกคนมันจะเป็นลิปมันอ่ะ อันนี้คือเพิ่มสีให้มันดูแบบว่าน่าใช้เฉยๆนะ
โอเคได้แล้ว
ไหนไหนไหนอะโชว์โชว์โชว์ให้น้องฟิวโชว์ก่อน เดี๋ยวฟิล์มขอเก็บอุปกรณ์
นี่นะคะก็จะเป็น ลิปบาล์มของน้องฟิล์มเป็นสีชมพู
ลองแตะๆแล้วก็ลองทาหลังมือก่อนก็ได้นะ แล้วก็ตัวฝาน้องฟิลลิปบาล์มอันนี้ทำง่ายมากนะคะ
easy
easy อ่ะ ต่อไปตาพี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระปุกของฟิล์มนะคะ ขอโชว์ตัวกระปุกก่อนก็จะเป็นสล็อตนะคะ อยู่บนสายรุ้งแล้วก็ฐานด้านล่างเขียนคำว่า yum เริ่มทำกัน คืออย่างแรกอะฟิล์มว่าจะใส่เป็นผงไว้ด้านล่างก่อนนะคะนิดนึง เพราะว่าไม่อยากได้สีเข้มมาก เพราะว่าสีฟ้าจริงๆเขาเป็นฟ้าอ่อนๆนะ เหมือนฟ้าพาสเทล
อืมระหว่างรออยู่น้องฟิล์มจะติดสติกเกอร์ข้างล่างรอ
ตรงท้ายใช่ไหม เราก็จะใส่ลงไปก่อนนิดนึง
จึ๊บ
นี่ปาดออกมา
โอ้โห
นี่ไง
ติดไปเรียบร้อย โอเค ได้ไหมได้ไหม
ได้
พี่ฟิล์มสู้สู้
สู้อยู่ ทำก็คือแบบว่ามันง่ายนะ แต่ว่าด้วยความที่กระปุกมันเล็กทุกคน
นี่ระหว่างที่พี่ฟิล์มคนอยู่น้องฟิล์มจะมาลอง test หลังมือกัน
เดี๋ยวฟิล์มขอค้นก่อนทุกคน สีไม่ติด
มา โอ้
เป็นไงออกชมพูชมพูเหรอ
ชมพูแบบชมพูนิดนึง มันก็เนื้อมันมันๆนะคะทุกคนเหมือนลิปบาล์มทั่วไปก็คือเซตนี้นะคะดีมากเราสามารถทำลิปบาล์มเองได้นะคะผสมสีเป็นสีอะไรก็ได้แล้วก็สามารถตกแต่งตรงที่ใส่น้องได้นะคะ
ใช่ค่ะที่เป็นตัวกระปุก
ใช่
เดี๋ยวฟิล์มขอทำให้เขาเรียบๆก่อน ใกล้ได้แล้วทุกคน
เฮ้ยสวยอะสีฟ้า
นี่
สีแบบพาสเทลอ่อนๆน่ารัก
นี่นะคะทุกคนลิปบาล์มของฟิล์มที่เป็นสีฟ้านะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันอ่ะ ถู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 เนาะ
เนื้อดีมากพี่ฟิล์ม
นี่ อ๋อเนื้อเขาจะมันๆมีแบบสีฟ้าๆนิดๆแต่ว่าพอทาแล้วมันก็จะออกขาวๆนะเป็นสีใสแต่ว่าของน้องฟิวมันก็ออกชมพูแต่ก็พอทาไป
นิดนึง
ก็จะเป็นสีใสเหมือนกันอย่างที่ฟิล์มบอกนะคะเนื้อเขาจะเหมือนลิปมันนั่นแหละอ่ะเก็บเข้ากระปุกไว้ใช้นะคะน่ารักนะน้องฟิวมาอันสุดท้ายสีม่วง
ทำง่ายด้วย
ใช่อ่ะ
มาอย่างนี้น้องฟิวขอทำ
อ่ะได้ได้ได้อ่ะทำเลยทำเลยจริงๆผสมใส่นั้นก็ได้อ่ะ
ทำใส่ในนี้ ใช่แล้วค่อยตักมาอ่าอย่าให้พี่ฟิล์มเทสี
ใช่ค่ะอันนี้สีม่วงเลยและนี่นะคะก็จะเป็นการทำลิปบาล์มนะคะที่ง่ายมากเพราะว่าเขามี gel base มาให้ผสมสีเสร็จแล้วก็เก็บเข้ากระปุกนะคะแถมมีให้ตกแต่งด้วยน่ารักมากๆนะคะดูสิเห็นไหมวิธีการทำคือง่ายมากสองอย่างเองแล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาก็มีคู่มืออะไรบอกแบบนี้ชัดเจนนะคะแล้วก็
ค่ะ
สามารถผสมสีแบบไหนก็ได้นะคะจะเอาแบบว่าครึ่งหนึ่งสีหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งสีหนึ่งก็ได้แล้วแต่เราเลยเป็นการ create นะคะสำหรับเราเลยโดยเฉพาะแล้วก็ถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยสามารถสั่งได้ที่ เซย่าช็อป ดอท คอม นะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวสติกเกอร์นะคะเขาก็มีมาเผื่อนะทุกคนเห็นไหมสามารถแปะได้แบบเป็นหน้าวงกลมหรือว่าจะเป็นชิ้นแยกก็ได้นะคะชิ้นแยกฟิล์มกับฟิวก็เอามาแปะด้านหลังแทนส่วนนี้ก็จะเป็นฝาของแม่เห็นไหมแต่ละคนก็จะแบบเรียกลายไม่เหมือนกันจะได้แบบไม่ซ้ำกันด้วยนี่ก็จะเป็นสีม่วงก็จะมีขาวๆนิดนึงเพราะว่าบางชิ้นก้อนเขาใหญ่นะคะที่เป็น
เรียบร้อย
gel base
โอเค
นี่สีม่วงจะเป็นแบบนี้อ่ะน้องฟิวโชว์โชว์โชว์เดี๋ยวฟิล์มจะลองใช้ที่หลังมือให้ดูนะคะ
นะ เป็นไง
ก็ทาออกมาแล้วออกมาเป็นสีใสนี่นะคะถึงจะเป็นสีม่วงทาออกมาแล้วก็เป็นสีใสสามารถทาได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีสีติดที่เป็นสีม่วงที่ปากนะคะ
ใช่เพราะยังไงมันก็เป็นสีใส
ใช่ค่ะน่ารักแล้วก็ทำได้ง่ายมากๆนะคะถ้าเพื่อนสนใจก็ เซย่าช็อป ดอท คอม เลยค่ะสั่งได้เลย
ใช่ค่ะคือน่ารักมาก
ใช่ค่ะวันนี้เราก็มีลิปบาล์มไว้ใช้ทั้งหมดสามกระปุกนะคะสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีม่วงแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะหรืออยากให้ฟิล์มกับฟิลทำอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ
สีม่วง ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย